คดีที่ครอบครัวของเยาวชนอายุ สิบสาม ปีที่ขอนแก่นมาร้องเรียนเรื่องความไม่เป็นธรรมค่ะ จากกรณีที่ทางครอบครัวเขาเชื่อว่าผู้เสียหายเนี่ยถูกคนขับรถตู้คนหนึ่งก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศ ตอนนี้เริ่มชัดเจนนะคะว่าตำรวจภูธรภาค สี่ และตำรวจจังหวัดขอนแก่นจะมาดูแลคดี แล้วก็จะเป็นคนที่รวบรวมข้อเท็จจริงจากฝั่งครอบครัวของผู้เสียหายนะคะ
แต่ตอนนี้ค่ะสิ่งที่ยากก็คือการสอบปากคำผู้เสียหายเนี่ยยังทำไม่ได้เพราะผู้เสียหายยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะส่วนผู้ที่ถูกกล่าวหาหลังจากที่มาพบเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้เนื่องจากตำรวจเชื่อว่าไม่มีพฤติกรรมหลบหนีค่ะ ความคืบหน้ากรณีที่เด็กหญิงวัย สิบสาม ปีมีอาการผิดปกติเหม่อลอยหลังจากที่เดินทางไปพบกับพ่อแม่ที่กรุงเทพมหานครและเมื่อกลับมาถึงบ้านที่จังหวัดขอนแก่นก็ได้เล่าให้ย่าฟังโดยอ้างว่าถูกคนขับรถตู้ก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้คนขับรถตู้ที่ถูกกล่าวหาได้ถูกนำตัวมาเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ลายนิ้วมือรวมไปถึงเก็บตัวอย่างภายในรถตู้โดยใช้เวลานานกว่า สาม ชั่วโมงนะคะก่อนที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแวงน้อยจะปล่อยตัวให้เดินทางกลับบ้านไปได้ซึ่งผู้ถูกกล่าวหาก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ก่อเหตุค่ะ ขั้นตอนหลังจากนี้ก็คือเมื่อเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบพยานหลักฐานต่างๆเสร็จสิ้นแล้วจะทำรายงานส่งไปยังตำรวจภูธรภาคสี่เพื่อรวบรวมส่งต่อไปยังท้องที่เกิดเหตุให้นำไปประกอบหลักฐานดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องต่อไป ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยว่าหลังจากที่สน.บางกอกใหญ่ประสานมายังสภ.แวงน้อยจังหวัดขอนแก่นให้ช่วยสืบสวนสอบสวนในเบื้องต้นเพื่อที่จะตรวจสอบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่เจ้าหน้าที่ได้สอบสวนผู้ปกครองและญาติของเด็กที่เป็นผู้เสียหายนะคะเบื้องต้นเป็นการบอกเล่าของเด็กที่ได้เล่าให้กับพ่อแม่และย่าได้ฟังค่ะ
มาเนี่ยก็คือได้ดำดำเนินการสอบสวนพยานหรือแวดล้อมที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่เกี่ยวที่เรารับรู้รับทราบเนี่ย เอ่อ เราดำเนินการไว้ทั้งหมดแล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยมันติดขัดอยู่ตรงที่ว่าปัจจุบันเนื่องจากว่า เด็กเนี่ยที่ถูกถูกล่วงละเมิดเนี่ยเ, เมื่อกลับมาแล้วอยู่ที่นี่เนี่ยปรากฏว่า หลังจากที่เราส่งไปที่โรงพยาบาลนะครับภาวะเด็กเนี่ยจิตใจก็คือสับสนก็เลย ปัจจุบันเนี่ยทางโรงพยาบาลแวงน้อยเนี่ยส่งมาที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะครับซึ่งทางแพทย์เนี่ย ได้ตรวจดูแล้วปรากฏว่า ทางเด็กเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะให้การเพราะนั้นเนี่ยข้อมันติดขัดอยู่ตรงนี้ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยอยู่อย่างไรแต่ตรงนี้ในส่วนของ ตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นเนี่ยก็ดำเนินการทุกด้านที่เราสามารถทำได้ตามข้อกฎหมายเพราะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงว่าใครจะทำหรือไม่ทำแต่ตอนนี้เราทำไปเต็มที่แล้ว
การสอบปากคำผู้เสียหายจะถือได้ว่าเป็นน้ำหนักเมื่อไปถึงชั้นศาลนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยการสอบปากคำผู้เสียหายโดยตรงยังทำไม่ได้ เนื่องจากผู้เสียหายยังอยู่ในความดูแลของแพทย์ ต้องรอให้แพทย์ยืนยันว่าพร้อมที่จะให้ปากคำได้แล้วนะคะ ซึ่งทางตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นก็จะดำเนินการไปตามขั้นตอนที่กฎหมายเอื้อให้ทำได้ โดยเฉพาะเรื่องของการพิสูจน์เรื่องข้อกล่าวหาล่วงละเมิดทางเพศ มีส่วนที่เกิดขึ้นในท้องที่กรุงเทพมหานครที่นครบาลเจ็ดจะต้องไปรวบรวมข้อมูลด้วยนะคะ เพื่อให้สน.บางกอกใหญ่นำไปใช้ในการสอบสวนต่อค่ะ